นี่นะคะทุกคนแต่ละวันเราก็จะเจอคนกังๆแบบนี้เลยนะคะ ที่แบบ
หน้าตาดี
ขับรถมาโรงเรียนขับรถเข้ามาในทางเดิน
หน้าตาดี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาดู vlog 1วันหลังเลิกเรียนของเรานะคะ ว่าแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็ได้เลิกเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา จะกลับบ้านกันแล้วเราไปเจอกันที่บ้านเลย ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็ ค่ะก็อยู่บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วภารกิจแรกที่เราจะทำหลังจากกลับบ้านนะคะ ก็คือ เลี้ยงน้องค่ะ และนี่คือน้องของเรา จนมากค่ะร้องแล้วหลับค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปเลี้ยงน้องก่อนนะคะ
ทุกคนแล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะคะ เราไม่รู้จะอัดคลิปอะไรเราเลยพาทุกคนมาดูต้นลูกหม่อนหลังบ้านค่ะ ซึ่งน้อง ไม่โฟกัสน้องเริ่มแดงแล้วนะคะแบบอันนี้ก็กินได้แล้วนะคะนี่ แบบนี้ก็กินได้แล้วนะคะ
รสชาติมันก็จะถ้ากินแบบนี้รสชาติมันก็จะเปรี้ยวๆนะคะ มันไม่หวาน ถ้ากินลูกสีม่วงรสชาติก็จะหวาน นี่ มะระขี้นกแต่อันนี้มัน เริ่มเน่าแล้วนะคะ มันเน่าแล้วมันกินไม่ได้แล้วนะคะ แบบนี้
เสร็จแล้วเราก็มาทำโรตีต่อนะคะ ทุกคนอันนี้เราก็ทำโรตี3ลูกนะคะ มีคนมาสั่ง3ลูกนะคะ ปกติเราก็จะทำเบอร์เกอร์นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะนี่ก็ตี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 เป็นค่ะแหงแล้วค่ะทุกคนแหงเลยแล้วค่ะ แล้วเราก็มาทำกับข้าวกันต่อนะคะหั่นหั่นหั่นค่ะ วันนี้เราทำเป็นต้มยำไก่นะคะ ทุกคน
ดีตอนนี้เราก็ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวแล้วก็รีดผ้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน ทำทุกอย่างเสร็จ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้เราก็ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่ม 23หลังจากนี้ก็น่าจะไม่ทำอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวเขาก็จะนอนแล้ว งั้นขอจบคลิปเพียง แค่เท่านี้ก็แล้วกัน